เก็บเงินด้วยค่ะ ขอบคุณนะคะ
จ้ะ
เก็บเงินค่ะ
ของคุณ 40 บาทค่ะ
40 บาท แล้วทำไมโต๊ะคนเร่ร่อนตรงนั้นน่ะถึงจ่ายแค่บาทเดียว
ร้านของดิฉันขายก๋วยเตี๋ยว1 บาทสำหรับคนจนและคนพิการเท่านั้นค่ะคุณ ของคุณ 40 บาทค่ะ
ร้านไหนๆก็ขายราคานี้ ไม่ว่าคนรวยหรือคนจนก็จ่ายเท่ากันนะคะ
คุณคะ ถ้าคุณมีเงินพอจ่าย 40 บาท คุณก็ไม่จำเป็นต้องเดือดร้อนนะคะ
แบบนี้ก็ ไม่ยุติธรรมสิคะ
คุณคะ แต่ร้านของดิฉันไม่เหมือนร้านอื่นค่ะ ป้ายฉันก็ติดไว้ชัดเจนแล้ว ถ้าจะผิดก็ผิดที่คุณค่ะ ที่ไม่อ่านป้ายให้เรียบร้อย ของคุณ 40 ค่ะ ขอบคุณค่ะ ดูท่าจะหิวนะเนี่ย มา อยากกินอะไร ก๋วยเตี๋ยวไหม ก๋วยเตี๋ยวเนาะ เส้นอะไรดี มีเหลืองไหมจ๊ะ โอเค มีเหลือง ใส่หมูด้วยเนาะ ได้เลย งั้นรอแป๊บนึงนะ ก๋วยเตี๋ยวมาแล้วจ้า เอาซุปกระดูกหมูไหม เดี๋ยวฉันแถมให้ อ๋อ โอเค เอาด้วยเนาะ ว่าแต่หน้าเธอคุ้นๆนะเนี่ย เป็นคนแถวนี้หรือเปล่า เป็นใบ้เหรอ อ๋อ โอเค งั้นตามสบายนะ จ้ะ เอ้า รีบไปไหนเนี่ย
ไอ ไอปะ ใช่ ไอ แล้วทำไมแกแต่งตัวแบบนี้เนี่ย
เบาๆนั่งลงก่อนนั่งลง
เอ้า
อย่าเสียงดังนั่งลงก่อน เขาบอกว่า ร้านเนี่ย ถ้าคนจนน่ะจ่ายแค่บาทเดียว
แกแค่ก๋วยเตี๋ยวบาทเดียว แหม แกต้องแต่งตัวขนาดนี้เลยเหรอ ฉันเลี้ยงแกก็ได้
นี่ ฉันได้ยินหมดแล้วนะ ว่าเธอกำลังทำอะไรอะ สิ่งที่เธอทำอะมันผิด การที่ฉันให้คนจนกินชามละ1 บาท เพราะฉันอยากช่วยเหลือสังคม ไม่ใช่ให้คนเอาเปรียบคนอื่นแบบเธอ มาทำแบบนี้กับฉัน และดูเธออะก็น่าจะมีเงินจ่ายนะ ถือซะว่าครั้งก่อนๆที่เธอทำอะ ฉันยกให้ละกัน แต่ถ้าเธอยังมีจิตสำนึกอะอย่ามาทำแบบนี้กับใครอีก เข้าใจไหม
เออ ฉันต้องขอโทษด้วยนะที่ทำตัวแบบนี้อ่ะฉันนี่นิสัยไม่ดีเลยอ่ะเอาเปรียบคนจนแล้วก็คนพิการ ฉันขอโทษด้วยนะจ๊ะ ขอโทษจริงๆ
ถ้าเธอคิดได้อะ ฉันก็พร้อมจะให้อภัย
ไอซ์ สิ่งที่เธอทำมันก็ไม่ถูกจริงอะ จริงๆแล้วคุณทำดีมากเลยนะคะ ที่ช่วยเหลือคนที่เขาพิการแล้วก็ด้อยโอกาสอะ อย่างน้อยเนี่ย คนที่เขาไม่มีกำลังทรัพย์พอเขาก็ยังได้กินอิ่ม งั้น เอาเป็นว่า คุณช่วยรับเงินนี้ไว้ เพื่อที่จะได้เอาไว้ช่วยเหลือคนที่เขายากจนแล้วก็พิการนะคะให้เขาได้อิ่มท้องฉันสมทบทุนไว้ค่ะ
ขอบคุณคุณมากนะคะ ฉันจะนำเงินที่คุณให้ไปเป็นทุนในการช่วยเหลือคนอื่นต่อไปค่ะ
เอองั้น ค่าก๋วยเตี๋ยวที่ผ่านมา เดี๋ยวฉันจ่ายราคาเต็มค่ะแล้วก็เงินนี้เอาไปสมทบทุนด้วยนะคะ ถือซะว่า ช่วยเหลือคนที่เขาลำบาก นี่ค่ะ
ขอบคุณคุณมากนะคะ ฉันดีใจนะคะที่คุณอะคิดได้ งั้นต่อไปวันไหนที่หิวหิวแวะมาร้านจะลุยเตี๋ยวของฉันได้ตลอดเลยนะคะ ฉันยินดีต้อนรับค่ะ
ได้เลยค่ะเดี๋ยวฉันชวนเพื่อนๆมากินด้วยนะคะ
ว่าแต่รับอะไรดีคะ
เอาเป็นหมี่เหลืองน้ำตกแล้วกันค่ะ
ได้ค่ะ งั้นเดี๋ยวรอสักครู่นะคะ
แหมเก่งจังเลยนะเนี่ยจำเพื่อนได้ด้วย
ฉันก็ต้องจำได้ดิ แกจำง่ายจะตาย
ไม่เอาแล้วกินปกติดีกว่า
เออค่ะทำจริงเลย
พาแม่มาดูที่นาเราทำไมอะลูก
แม่ก็พวกหนูเป็นห่วงแม่อะดูสินาตั้งกว้างแม่ต้องมาทำนาอีกอะอายุก็เยอะแล้วอะเป็นห่วง
อายแม่ได้ทำนาที่ไหนแล้วลูก ที่ดินที่นาส่วนใหญ่ของเราอ่ะ ก็ให้เขาเช่าทั้งนั้นแหละ แม่ไม่ได้เหนื่อยอะไรเลย
แม่ ตอนเนี้ยที่นาผืนเนี้ยราคากำลังขึ้น นี่ถ้าเราขายนะ รวยเละนะแม่
โอ๊ย ไม่เอาหรอกฟุก ที่ดินผืนเนี้ย มันเป็นมรดกตกทอดมาตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายาย จะมาขายในรุ่นแม่ได้ยังไง แม่ไม่เอาหรอก แม่ไม่ขาย
แต่แม่
พี่ฟุก
แม่เหนื่อยแล้ว พาแม่กลับบ้านเลย
ไปพาแม่กลับบ้านเถอะ
ไป
แม่ถ้าฉันถูกหวยนะจะพาแม่ไปเที่ยวรอบโลกเลยนะพี่เนาะ
ใช่
เอ้า เดี๋ยวอุ้ม
แหม ลมอะไรหอบพี่มาถึงบ้านฉันเนี่ย ครั้งล่าสุดก็มาขอยืมเงินแม่ไปที่ขายข้าวได้ แล้วก็หายไปเป็นปี ไม่เห็นโผล่หน้ามาสักที
โอ้ยผู้ชายสองคนก็คิดถึงแม่เป็นเหมือนกันนี่นะพี่ฟุกนะ
ใช่ ไม่ได้เจอแม่ตั้งนานนะ ก็คิดถึงเป็นธรรมดา
หรอ คิดถึงจริงแล้วทำไมไม่พาแม่ไปอยู่ด้วยล่ะ รู้ไหมว่าแม่เขาคิดถึงพี่นะ คิดถึงมากมาก
น้ำพี่อะทำงานไม่เป็นเวลาบางวันก็เลิกดึกถ้าเอาแม่ไปอยู่ด้วยอะไม่สะดวกหรอก
ส่วนพี่นะ ลูกๆวัยกำลังซนเลยอะเสียงดังทั้งวัน แม่ไม่ได้พักผ่อนกันพอดี
ไม่ใช่ว่าจะมาขอยืมเงินแม่อีกแล้วสิ
โอ้ยเอาละเอาละเอาละ นานๆพี่เขาจะมาที เลิกทะเลาะกันได้แล้วน้ำ พอเถอะ โอ้
แม่ขาเดี๋ยวหนูต้องขอตัวกลับก่อนนะคะพอดีว่ามีงานด่วนเข้ามาค่ะ
ลืมไปเลยว่าต้องไปรับลูกเหมือนกันนะ
งั้นมาเยี่ยมแม่บ่อยๆนะ ไม่ใช่มาเยี่ยมแม่ทีนึงแล้วก็หายไปเป็นปีๆเลยอ่ะ แม่ก็คิดถึงนะลูก
โอ้ยมาเยี่ยมบ่อยๆนะคะไปก่อนนะคะ
งั้นลาแล้วนะครับแม่ สวัสดีครับ
เดินทางปลอดภัยลูก
ค่ะไปพี่
สวัสดีค่ะ
ไอ้น้ำ อะไรของแกอะ นานๆพี่เขาจะมาทีเนี่ย ไม่หาเรื่องทะเลาะกับเขาจะได้ไหมเนี่ยฮะ
ช่างเถอะนะแม่ แล้วแม่ไปไหนมาเนี่ย
อ๋อ พี่อายกับพี่ฟุกน่ะเขาพาแม่ไปดูที่นาของเรา พี่อายอะมันคงเป็นห่วงแม่ มันบอกแม่ว่าให้แม่เลิกทำนาเถอะ มันกลัวแม่เหนื่อย แม่ก็เลยบอกมันว่าแม่ไม่ได้ทำนาให้เขาเช่า เห็นฟลุกมันบอกว่าที่นาเรานะน้ำ ถ้าขายอ่ะได้เงินเยอะรวยเละเลยนะ แต่แม่ไม่ขายหรอก ที่มรดกปู่ย่าตายาย ขายได้ไงอ่ะโว้ยไม่เอาหรอก
ดีแล้วล่ะจ้ะแม่ เป็นห่วงจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้
อีลูกคนนี้
พี่ปัง ฉันเบื่อคนที่บ้านฉันมากเลยอะพี่ๆฉันก็เอาแต่เห็นแก่ตัว ส่วนแม่ก็อะไรไม่รู้อะเอาแต่เข้าข้างพี่อยู่นั่นแหละ วันๆก็เอาแต่บอกคิดถึงพี่ ฉันที่อยู่ใกล้ๆ คอยดูแลไม่ห่างเลยอะไม่เคยจะนึกถึงใจฉันบ้าง สงสัยจะเป็นลูกที่แม่ไม่รักมั้ง
ป้าไก่อ่ะเขาก็รักน้ำนั่นแหละ แต่น้ำอ่ะอยู่ใกล้ชิดแกตลอดไงแกก็เลยไม่แสดงออกมา แต่พี่ๆอ่ะเขาอยู่ไกลออกไปนานๆทีจะมาหาแกก็เลยแสดงออกมา อย่าคิดมากเลย แล้วก็ใจเย็นๆไว้อย่าทำให้แกผิดหวังล่ะ
น้ำจ้ะแม่ เป็นอะไรเนี่ย ทำไมหน้าเศร้าเลย
น้ำ พี่ๆเขาไม่โทรหาแม่มาเป็นเดือนแล้วอ่ะ แกโทรหาเขาให้แม่หน่อยสิแม่อยากคุยกับเขาว่า นะ
ไม่เอาอ่ะแม่ แม่จะไปโทรหาเขาทำไมเนี่ย ถ้าเขาคิดถึงเขาต้องโทรมาสิ แม่เป็นแม่นะ
แกอิจฉาพวกพี่ๆแกใช่ไหมที่เขาอ่ะมีงานมีการทำดีอยู่ในเมืองอ่ะส่วนแกต้องมานั่งดูแลแม่เนี่ยฮะแกอิจฉาเขาใช่ไหม
อ่ะพอละ ไม่ต้องบ่นเล่า เดี๋ยวต่อสายให้ พี่ฟุกแล้วกันนะ
แค่เนี้ย
อ่ะ
ฟุก
ฮัลโหลว่าไงแม่
ฟุกอะลูกฟุกแม่คิดถึงฟุกจังเลยลูกทำไมไม่หาแม่เลยอะ
ตอนนี้ไม่สะดวกคุยอะแม่ ลูกเสียงดังมากเลย ไว้ค่อยโทรหานะ
เป็นไงล่ะ
โทรหาพี่อายหน่อยสิ
โอ้ยพอแล้วแม่ เป็นไง พี่ฟุกเขาไม่ว่างใช่ไหมล่ะ พี่ไอซ์ก็เหมือนกันนั่นแหละแต่เดี๋ยวถ้าเขาว่างเขาก็โทรมาเองอะแม่
นี่มันเอกสารอะไรกันนะลูก
แม่พวกฉันสองคนอะหาประกันสุขภาพไว้ให้แม่อะอายุมากขึ้นแล้วถ้าเจ็บไข้ได้ป่วยมาเข้าโรงพยาบาลก็จะได้นอนโรงพยาบาลดีๆไง
ใช่แม่ เดี๋ยวนี้โรงพยาบาลดีๆอ่ะคืนละหลายหมื่นเลยนะแม่
เป็นห่วง
ฉันน่ะอยากให้แม่นอนโรงพยาบาลดี
แต่ว่าค่าเบี้ยประกันมันต้องแพงแน่ๆเลยอะลูก
ๆ ไม่เป็นไรแม่ ค่าเบี้ยประกันอ่ะเดี๋ยวฉันสองคนจัดการเอง
อืม
งั้นเดี๋ยวแม่ไปเอาแว่นมาอ่านก่อนเนาะ
เอ้ย
เอ้ย
ไม่เป็นไรหรอกแม่
ไม่ต้องค่ะพวกหนูอะเช็คมาให้หมดแล้วอันเนี้ยประกันที่ดีที่สุดในประเทศเลยนะแม่ใช่ไหมพี่
เดี๋ยว ใช่
เอ้ยนี่ไม่เห็นใช่ไหมตรงนี้เลย
อ้าวน้ำ
แม่ นี่มันอะไรกันอะ
อ๋อพี่อายกับพี่ฟุกอ่ะเขาทำประกันสุขภาพให้แม่เบี้ยประกันนะแพงเชียวน้ำสองคนเนี้ยเขาเป็นห่วงว่าเวลาแม่เจ็บไข้ได้ป่วยอ่ะจะได้นอนโรงพยาบาลดีๆลูก <laughs> น่ารักจริงๆเลยลูกแม่
ก็ดีแล้วดิแม่ ลูกกตัญญู
ดูมันพูด
ไอ้ลูกคนนี้ ขวางโลกจริงๆเลย
ช่างมันเถอะแม่ แม่คะหนูขอตัวกลับก่อนนะคะเดี๋ยวไปทำธุระต่อ
ได้ลูก
งั้นเดี๋ยวผมขอตัวกลับด้วยคนนะครับแม่ แล้วก็อะไร
ฝากด้วย
ขอให้เจริญเจริญทั้งคู่เลยนะลูกนะ
ค่ะสวัสดีค่ะแม่
สวัสดีครับแม่
ได้สักทีนะพี่เนาะ
เฮ้ย
นี่มันอะไรกันอะ ในพี่สองคนบอกว่าทำประกันชีวิตให้แม่ไง นี่มันเอกสารยินยอมยกที่ดินนี่ ทำไมพี่สองคนเลวกันขนาดนี้ฮะ
น้ำแกอย่ามายุ่งได้ปะพวกฉันสองคนอะมีเรื่องต้องใช้เงินถ้าขืนรอแม่อะก็ไม่รู้ว่าแม่จะยกที่ดินให้เมื่อไหร่
ใช่ อีกอย่างนะยังไงยังไงถ้าแม่ตายไปอะที่ดินทั้งหมดก็ตกเป็นของพวกเราอยู่ดีอะ แกไม่ต้องห่วงหรอกนะถ้าฉันขายที่ดินได้เมื่อไหร่เนี่ยฉันก็แบ่งให้แกเองอะ
พี่ฟุกพี่พูดจาแบบนี้ได้ยังไงอะฉันไม่คิดเลยนะว่าพี่สองคนจะอกตัญญูกับแม่ขนาดนี้พวกพี่รู้อะไรไหมว่าแม่คิดถึงพวกพี่มากแค่ไหนคิดถึงก่อนใครอีกรู้ไหม แต่แค่ดูแลแม่พี่สองคนยังไม่มาทำเลยอะ แต่ฉันจะบอกอะไรให้นะ ว่าคนที่มันอกตัญญูต่อบุพการีมันไม่มีวันเจริญหรอก
นี่นะ แกไม่มีสิทธิ์มาด่าพวกฉันสองคนนะอ๋อหรือตลอดเวลาที่แกดูแลแม่อะแกก็หวังจะฮุบที่ดินเป็นของตัวเองใช่ไหมน้องเลว
พี่อาย ฉันไม่เคยคิดเลยนะว่าพี่จะมองฉันแบบเนี้ย ความคิดพี่นี่มันต่ำตมจริงๆ
อีกรอบดีไหม
ไปได้ เสียเวลาว่ะ จะคัดโฉนดไปให้นายหน้า
มานี่
แม่ แม่ แม่มายืนตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่อะ แม่นั่งก่อน
ทำไมพี่แกถึงทำกับแม่แบบนี้ ทั้งที่แม่รักมันทั้งสองคน
แม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะแม่
ทำไมถึงทำกับแม่แบบนี้ แม่มันไม่ดีตรงไหน
แม่อย่าพูดแบบนั้นสิ แม่ไม่เคยไม่ดีเลยแม่เลี้ยงดูหนูมาอย่างดีอ่ะแม่อย่าพูดแบบนั้นเลยนะ สิ แม่มีน้ำอยู่แม่มีน้ำอยู่
น้ำ ทำไมป้าไก่แกเป็นแบบนี้อ่ะ
แม่เป็นแบบนี้ตั้งแต่วันที่โดนพี่ๆหลอกให้เซ็นยกที่ดินนะพี่ปัง ไม่ยอมกินข้าวไม่ยอมกินน้ำแล้วก็ไม่ยอมพูดคุยกับใครเลยอะ
แกคงเสียใจนั่นแหละที่ลูกๆทำแบบนี้กับแก ส่วนพี่เธอสองคนก็ไม่น่าทำแบบนี้เลย บาปกรรมชัดๆ
มันไม่มีวันได้ดีหรอกพี่ รอดูเถอะ
แกมาทำไม มีอะไร
พี่อาย ฉันก็ไม่ได้อยากจะมากวนพี่อายหรอกนะ แต่ตอนนี้พี่อายรู้ไหมว่าแม่เราไม่สบายหนักมากเลยอะ แม่ตรอมใจจนป่วยเลยนะพี่ พี่เอาโฉนดไปคืนแม่เถอะ
ฉันไม่คืน ฉันจะเอาไปขาย ฉันต้องการใช้เงิน จะเอาไปใช้หนี้ แกรู้ไหมตอนนี้ฉันเดือดร้อนมากเลยนะน้ำ
ขายแล้วพี่ พี่เอามาตั้งนานแล้วนะ ยังขายไม่ได้อีกเหรอ ฉันจะบอกอะไรให้นะ พี่อะไม่มีวันขายได้หรอก ที่ดินที่โกงมาจากพ่อจากแม่อะมันอาถรรพ์นะรู้ไหม
อาถรรพ์บ้าอาถรรพ์บออะไรของแกน้ำ ถ้าแกจะพูดแบบนี้นะ แกไสหัวออกไปเลย ปากไม่เป็นสิริมงคลเลย
เออ ไม่ต้องมาไล่ ไอ้บ้านคนโกงพ่อโกงแม่เนี่ย ฉันก็ไม่ได้อยากมาเหยียบนักหรอก แล้วพี่คอยดูเลยนะ ว่าจุดจบของคนโกงพ่อแม่อะสุดท้ายมันจะเป็นยังไง
นี่คุณมาบ้านฉันได้ไงเนี่ย
อะไรกันเนี่ยมันบ้านของฉันแล้ว ในเมื่อเธอไม่มีปัญญามาจ่ายหนี้ บ้านหลังนี้มันก็ต้องกลายเป็นของฉันสิ ออกไปจากบ้านของฉันได้แล้วไป
แต่นี่มันบ้านฉันนะ
ไม่ต้องพูด อยากได้บ้านคืนก็เอาเงินมาจ่ายหนี้สิ ถ้าไม่มีก็ออกไปได้แล้วไป ไปสิ
แม่คะ แม่ หนูขอโทษนะคะ หนูสำนึกผิดแล้วค่ะแม่ หนูไม่ได้ตั้งใจจริงๆค่ะแม่ โฉนดของแม่อะมันมีอาถรรพ์ ตั้งแต่หนูเอาไปอ่ะ ขายก็ไม่ได้ ชีวิตหนูกับพี่ฟุกก็ตกต่ำลงทุกวัน ตอนนี้พี่ฟุกก็อาการโคม่าหนัก ต้องรอปาฏิหาริย์อย่างเดียวค่ะ นอนเป็นเจ้าชายนิทรา หนูขอโทษนะคะแม่ หนูไม่ได้ตั้งใจจริงๆค่ะแม่ หนูขอโทษนะคะ
แม่อโหสิกรรมให้ลูก กรรมที่ทำกับพ่อแม่ มันหนักนักนะลูก แม่อโหสิกรรมให้ลูกทุกคนที่ทำกับแม่ แม่รักลูกทุกคนเท่ากันหมด สมบัติของแม่ก็ต้องตกเป็นของลูกสักวันหนึ่ง เพียงแค่ลูกอ่ะต้องรอเวลาแค่นั้นเอง เอาเป็นว่าเดี๋ยวพาแม่ไปหาฟุกแล้วกัน แม่จะไปอโหสิกรรมให้ฟุก เพื่อจะทำให้ฟุกมันฟื้นขึ้นมาได้
แม่หนูขอโทษจริงๆนะคะแม่หนูไม่ได้ตั้งใจจริงๆค่ะ
ไป พาแม่ไปหาฟุกกัน
ไปค่ะแม่